ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 26 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอแชร์เอ็ดเกลเซอร์เห็นต่างเรื่องของอเกโร โดยงานที่ทางเอ็ดเวิร์ดนะผมรองประธานบริหารของทางแมนยูมีความเห็นที่แตกต่างกับตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรในเรื่องของผู้จัดการทีม โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้นมีรายงานมาว่า ปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่พร้อมเงินค่าแรงก้อนโตเพื่อต่อสัญญากับทางนารุอมโอเล่นนชชานะฮะออกไปซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นได้รับการผลักดันจากทางวูดเวิร์ดที่ชื่นชอบและก็เชื่อมั่นกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้เป็นอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าบางกระแสนะฮะได้เผยมาว่าเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบอร์ดบริหารส่วนหนึ่งรวมไปถึงเจ้าของสโมสรอย่างตระกูลเกลเซอร์อยากจะได้มาร์คอาริกีมาทำหน้าที่แทนซะมากกว่า โดยทางด้านอดีตกุนซือทางจูเวนตุสนะครับได้เดินทางไปพบเจ้าของสโมสรผีแดงถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็ใช้เวลาในการพบกันประมาณนานถึง3ชั่วโมงกันเลยทีเดียว กระนั้นในรายงานของเขาก็ได้เผยต่อไปว่าวูดเวิร์ดนั้นดูจะมั่นใจกับทางโซชาเป็นอย่างมากมายและพยายามจะมองหาช่องทางในการต่อสัญญากับทางกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้ต่างจากทางบอร์ดบริหารที่เริ่มไม่มั่นใจกับการทำงานของเทรนเนอร์วัย 18 ปีรายนี้นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเอ็ดแล้วก็ทางวูดเวิร์ดนะผมดูแล้วความเห็นจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นักก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูสู้ไหมจูเวนตุสตั้งค่าตัวโรนัลโดสุดถูก 21 ล้านปอนด์เอาไปซะ โดยกันที่ทางสโมสรจูเวนตุสทีมดังในศึกเกาโชสลาตรีตั้งค่าตัวของคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์อันดับที่ 1 ของทีมเอาไว้ที่ประมาณ 21.5 ล้านปอนด์ในการซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ต โดยกองหน้าวัย 16 ปีรายนี้รับค่าเหนื่อยในสัญญาปัจจุบันกับทีมม้าลายจูเวนตุสอยู่ที่ประมาณ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลหน้า โดยกันที่ทางโรนัลโดนั้นเพิ่งจะตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากทางจูเวนตุสนั้นต้องการ save ค่าใช้จ่ายมหาศาลที่พวกเขาต้องจ่ายให้กับทางสตาร์โปรตุเกสท่ามกลางวิกฤตการณ์ทางการเงินเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นั่นเอง โดยทางเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็แมนยูไปสามสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์5สมัยโดยเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบอกว่าหากเลือกได้นั้นเขาอยากจะกลับไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งซะมากกว่าได้ไหม โดยอย่างไรก็ตามทีอันเดรปิโลนายใหญ่ของทีมเบียงโคเนรี่นั้นได้ออกมาพูดถึงข่าวเรื่องการย้ายทีมของโรนัลโดบอกว่าเขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้โดยเชื่อมาว่านักเตะนั้นกำลังมีความสุขกับการเล่นกับทีมและขอโฟกัสที่การทำงานในปีนี้ให้ดีที่สุดก่อนได้ไหม นะฮะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ยังขัดกันอยู่บ้างแม้ว่าทางโรนัลโดนั้นบอกเลยว่าถ้าจะไปเล่นหรือกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นขอไปเล่นให้กับแมนยูได้ไหมโอ้โหถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ คนชาติเดียวกันแมนยูส่งบรูโน่กล่อมเนโต้ย้ายซบผีดีไหม โดยนี้ทางแมนยูของเราผมตกเป็นข่าวส่งตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะไปเป็นทูตประจำสโมสรเลย ไปเกลี้ยกล่อมเปโดรเนโต้ปีกของทางวูฟแฮมตัน ที่กำลังรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสด้วยกันให้ย้ายมาร่วมบรรเลงเพลงแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดย The Express ที่ผมสื่อในอังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นส่งตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางคนสำคัญไปพูดคุยโน้มน้าวใจเปโดเนโต้ปีกของทางวูฟแฮมตันวันเดอร์ให้ย้ายมาร่วมทีมโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นกำลังรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสอยู่ณเวลานี้ โดยเนโต้คนนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะฮะด้วยการทำไปแล้วถึง 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด33 เกมรวมทุกรายการรวมถึงเป็นกำลังหลักในแนวรุกของทีมหมาป่าในช่วงที่ทางบราโอคิมิเนสกองหน้าของเม็กซิกันได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ทางนฤอมนั้นปีขุนซือทางปีศาจแดงให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย10 ปีรายนี้จะดึงตัวมาร่วมทัพแต่ก็ต้องแข่งขันกับทางลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้สองสโมสรร่วมลีกที่ตกเป็นข่าวอย่างที่ตัวเหมือนเช่นเดียวกัน โดยล่าสุด The Express ผมระบุเลยว่ากุนซือนอร์เวย์นั้นได้มอบหมายให้บรูโน่เฟอร์นันเดสแข้งตัวหลักชาวโปรตุเกสไปช่วยกล่อมดาวเตะวัย10 ปีรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยใช้ความได้เปรียบในฐานะเพื่อนร่วมชาติและก็เวลานี้ทั้งคู่ก็อยู่ในแคมป์รับใช้ทีมบ้านเกิดอยู่แล้วนอกจากนี้ค่าตัวของแข้งวูฟรายนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณราว 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,700 ล้านบาทกันอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นะผมเป้าหมายหลักของพวกเขานั้นอย่างเจดอนซานโชดาวรุกบรูเซียดอร์ทมุนด์และก็แจ็คกิริชเพลย์เมเกอร์แอสตันวิลล่าดูจะมีราคาที่แพงจนเกินไปทำให้ทางแมนเชสเตอร์นั้นเบนเข็มไปให้ความสนใจเนโต้และก็หวังจะคว้าตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ให้จงได้ โดยสำหรับเนโต้นั้นเคยเข้ามาทดสอบฝีเท้าถึงแคริงตันเมื่อปี 2016 แล้วแต่ทว่าไม่สามารถโชว์ผลงานได้ดีจะให้ทางแมนเชสเตอร์นั้นซื้อจากบราก้าจนกระทั่งปี 2019 วูฟทุ่มเงิน 16 ล้านปอนด์หรือประมาณ 684 ล้านบาทคว้าตัวเขามาจากทางลาซิโอในศึกเกาโชสดาตรีและก็สร้างผลงานได้เป็นที่น่าประทับใจนั่นเอง เป็นว่างานนี้แมนยูก็ส่งนะครับผมทูตประจำสโมสรไปแล้วก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสไปพูดคุยกับทางเนโต้หน่อยว่าสนใจจะย้ายร่วมทีมผีไหมเพราะพวกเราต้องการคุณอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รวยเละเทะเลยโซชาจอเซ็นสัญญาใหม่กับทางแมนยู โดยงานนี้ทางสื่อดังปูดเลยนะครับผมว่าทางนรุอมนั้นกุนซือทางแมนยูของเราเตรียมรับสัญญาฉบับใหม่มูลค่าสุดงามหลังจบฤดูกาลนี้ต่อให้ปีศาจแดงจบซีซั่นนี้แบบมือเปล่าก็ตามที โดยงานนี้ทางนรุอมนะฮะผู้จัดการทีมของแมนยูของเราสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ประมาณ 3 ปี มูลค่าประมาณ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,290 ล้านบาทหลังจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางเดอะมิเรอร์สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยกุนซือหน้าทารกนะครับผมวัย 48 กะรัตคนนี้เข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแทนที่โชเซ่ มูรินโญ่เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2018 โดยเบื้องต้นนั้นคุมทีมแบบชั่วคราวและก็ทำผลงานได้ดีจนได้รับสัญญาเป็นนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบถาวรในอีก 3 เดือนต่อมา ถึงแม้ว่ามีผลงานขึ้นลงนะฮะตลอดระยะเวลา 27 เดือนที่อยู่ในตำแหน่งนี้แถมแมนยูของเรานั้นไม่ได้แชมป์รายการใดเลยแต่ล่าสุดเดอะมิเรอร์นั้นระบุเลยว่าโซชาเตรียมที่จะได้สัญญาฉบับใหม่ 3 ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยตกปีละประมาณ 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 430 ล้านบาทหลังจากที่เจ้าตัวนั้นนำทัพปีศาจแดงลุ้นจบอันดับ 2 ในลีกแถมตอนนี้อยู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกันอีกด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีรายงานระบุเลยว่าโซชาจะยังได้รับสัญญาฉบับใหม่เรทเดิมต่อให้แมนยูจบอันดับต่ำกว่าที่ 2 ในลีกและไปไม่ถึงแชมป์ในถ้วยยูโรปาลีกก็ตามทีโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของโซชานั้นมีอายุจนถึงจบฤดูกาลหน้านั่นครับโอ้โหนะฮะสัญญาปีต่อปีนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูเกาหัวงงกิกๆเมื่อลินการ์ดโวลั่นสามารถเค้นฟอร์มตนเองให้พีคกว่านี้ได้อีกหลายเท่าตัว โดยงานนี้ผมทางมหาเทพขุนค้อนเจสซี่ลินการ์ดนะฮะตัวรุกมหาเทพที่ทางเวสต์แฮมยืมตัวมาจากทางแมนยูยืนยันเลยว่าตนนั้นยังสามารถเค้นฟอร์มที่พีคที่สุดกว่านี้ออกมาได้นะ แม้ปัจจุบันนั้นกำลังจะร้อนแรงจนฉุดไม่อยู่แล้วก็ตามที ผมรู้สึกว่านักฟุตบอลอาชีพนั้นควรจะได้รับการโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าของตนเองด้วยการลงเล่นเต็มฤดูกาลจริงๆสักครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยแต่ผมเองจนถึงป่านนี้ยังไม่เคยลองทำอะไรแบบนั้นเนี่ยสิที่เด็ดทัพขุนค้อนได้กล่าวกับทางแซนดาร์สปอร์ต โดยแต่เอาจริงนะผมก็ยังไม่ได้แก่ขนาดจะหมดเวลาทำเรื่องเจ๋งหรอกนะ เพราะปัจจุบันยังสดใหม่ทั้งร่างกายและก็จิตใจเหมือนวัยรุ่นอายุ 25 ปีเลยฉะนั้นหากมีโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องเต็มฤดูกาลแล้วล่ะก็จะเค้นฟอร์มที่พีคที่สุดกว่านี้ออกมาให้คอลูกหนังทั้งโลกได้เห็นก็เป็นได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความพยายามต้องรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้เอาไว้ให้ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะจนจบฤดูกาลปัจจุบันเสียก่อนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าอนาคตของผมจะลงเอยเช่นไร ขอบคุณเวสต์แฮมที่ช่วยให้ผมสามารถเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนานมีรอยยิ้มบนใบหน้าตลอดเวลาได้อีกครั้งแถมยังไม่ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ตนเองไม่ค่อยถนัดมากมายสักเท่าไหร่นักเพราะทั้งหมดนั้นคือธรรมชาติจริงๆของลินการ์ดคนนี้อยู่แล้ว ผมเชื่อมาว่าสถานการณ์ยังดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอนาคตต้องสดใสอย่างแน่นอนและเมื่อคุณปลอดโปร่งไร้เรื่องกังวลใจ ก็พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาฝีเท้าให้สูงส่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวได้เช่นเดียวกันเอานะผมมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดคนนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเขาจะเจ๋งจริงอย่างที่เขาได้โม้เอาไว้ไหม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ มาก